คำเตือน วิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาหยาบคายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
กลับมาอีกแล้วครับกับรายการซดลูกซดนะครับ
เอฟเพื่ออย่างนี้
เอาเท่ไงก็เห็นยูทูบเบอร์เขาเห็นบ่ตอนนี้เราอยู่แอ
กับแก๊ปครับ
กับแก๊ปครับผมกับพี่แก๊ปไอ้อย่างของมึงเนี่ย
ไม่ใช่
กับ อี พี สองของพวกเราครับผมฮะกับร้าน
เออ
เจด
ชายเจด
เอาชายเจดโอ้สุดท้ายแล้วแม่
ก๋วยจั๊บชายเจดเออ
ก๋วยจั๊บชายเจดแล้วกันนะครับ
มีกระเพาะปลาด้วย
ใช่บอกเลยว่าร้านนี้ก็อร่อย
อร่อยนิดหน่อย
อร่อยอร่อยมาก
อ๋ออร่อยมากครับ
เคยมากินอยู่หนึ่งครั้ง
ครับผมอาถามพี่เขาดู
พี่สั่งอะไรดีครับ เขามีออเดอร์ของเขาอยู่อ่า
อ๋อบอหยอกหยอกหยอก เออ
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ซอยนาควาย
มึงบีบกล้วย
มึงที่ควายโอ้ยบอก
เอ้า
เอาควาย
เว้ย
ป้าไปดูครับว่าร้านนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ พี่เจครับร้านนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ
มีก๋วยจั๊บครับหลักๆ แล้วก็มีกระเพาะปลาน้ำแดงครับผม
เออแล้วก็ไอราคาเริ่มต้นนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาทครับ
โอ้
แล้วราคาพิเศษล่ะ
รวมห้าสิบครับใส่ไข่ด้วยครับ
เอ้ามือนั้นเห็นเจ็ดสิบแปดสิบ
อ๋อไม่ใช่ร้านของเขา
มันไป
ร้านคนอื่น
หยอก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 
พูดไปมั่วจริงๆเลย
มันเป็นอะไรมีเครื่องดื่มเครื่องดื่มเจ็ดแปดสิบบาทอ่ะ
ใช่มีเครื่องดื่มด้วยอะไรกันนะ ใช่ใช่ใช่วันนั้นก็ไปกินเครื่องดื่ม
เป็นยังไงครับ
เอาไหลไปอีกแล้วกู <laughs> อ่ะโอเคแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิม ก๋วยจั๊บร้านพี่เจดดูว่ารสชาติจะเด็ดขนาดไหนแล้วกันนะครับ
แช่ มา
ได้แล้วนะครับ
ก๋วยจั๊บเนาะ
ก๋วยจั๊บที่เราสั่งมานะครับได้เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ผมก็สั่งเป็นเส้นเล็กนะครับ
อืมผมก็
รวม
อืม
พิเศษ
โอ้ จริงๆมันมีเมนูเยอะอยู่นะครับ
ใช่ครับ
เมนูเยอะอยู่แต่ผม ขี้เกียจคิดขี้เกียจสั่งก็เลยเลียนแบบ
เส้นก็มีเยอะ
เส้นอะไรบ้าง
มีเส้นมาม่าไหมพี่เจดพี่เจด เส้นมาม่าเส้นเล็ก
เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นซอยเส้นมาม่า
โอ
เส้น้เส้นแปรอีกอยู่บ่
เส้นมีบ่เส้นแปรเส้นสร้อยตัวเส้นแปร
เส้นมึงอะไรของแปร เอาเรามา
อ่ะเดี๋ยวเราจะลองชิมน้ำซุปกันดูครับ
เออเออเออ โห
อืม
รสชาติเป็นไงครับ ใส่อะไรบ้างคิดว่า
อ่ะอีกรอบหนึ่งก่อน
หรือบ่บันใจ เออ
อ่า
อร่อย
ไม่เค็มครับ
นี่อ๋อไม่เค็ม
ไม่หวาน
ไม่ไม่หวานด้วย
ไม่เผ็ด
ไม่เออแล้ว
ไม่แดก
แม่งไม่ต้องแดก อย่าให้จะไปว่าเขาอย่างนั้น
หยอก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 
มันอร่อยอยู่อร่อยอยู่
อร่อยอร่อยครับอร่อยครับอร่อย
อ่ะลองมาชิมกระเพาะปลาด้วยนะฮะ โหข้นๆเลยนะ ข้นๆเลยอ่ะ
ข้นข้น
เออ
ข้นใส่
คนกันอีกหรอ
คือบอกเลยแต่หมูเกาหาเว้ย
อร่อยอร่อยกระเพาะปลาอร่อย
อร่อยอร่อยครับอร่อยกระเพาะปลาผมกินประจำที่ร้านเขา
อืม
แต่ว่าไปกินที่สาขาสองครับ
เอ้า มีสาขาสองด้วย
ที่สาขาสองที่บิ๊กเอตลาดตลาดอะไรนะพี่เจต
บนสแควร์
ตลาดอุบลสแควร์ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
อี พี หน้าผมจะพาไป ดูร้านว่าที่ตลาดอุบลสแควร์ร้านพี่แกสาวๆเยอะขนาดไหนครับผมบอกว่านักศึกษาเยอะมาก
ใน ไม่มึงจะไปดูร้านจริงๆ
ไปดู ครับผม
ของเก่ายังไม่หมดแล้วเอาของใหม่มาอีกแล้ว
ยังไม่ ยังไม่ได้เข้าบ้านเลย
หาแต่แนวเจ้าของ
อ้าวมาชิมกัน
โอเค
จริงๆจังๆ
มาขอปรุงก่อนแล้วกัน
เนี่ยคือว่าแสบคือปรุงอีกแล้ว
เอออยากกินเผ็ด
อ๋ออยากกินเผ็ด
เออ
เย็นมึงใส่น้ำตาลเนอะ
แซ่บ
อืม
จะบอกให้เดี๋ยวจะเกลียดอีกละ
อร่อยให้หกสกปรกให้สิบ
อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม หยอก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  สะอาดสะอาดครับ
สะอาดครับร้านนี้สะอาด เพราะร้านนี้ส่วนมากเขาจะขายได้ไอในทางออนไลน์ในพวกพวกพวกเดลิเวอรี่
หน้าหน้าเออหน้าร้านก็ขายดีครับถ้าอยู่บิ๊กซี
ใช่อยู่ถ้าถ้าถ้าอยู่บิ๊กซีน่ะจะขายดีนักศึกษาวัยทำงานเขาจะไปกินกันช่วงเย็นๆเพราะมันเป็นตลาดโต้รุ่ง
แต่ก่อนพี่ก็อยู่แถวนี้นี่
ใช่ผมก็อยู่ใกล้ๆตรงเซเว่น
มาพักอยู่กับใครครับ
ไม่มันหาไม่น้อยนี่แหละ พ่อใจมึงหรอปะ
เออธรรมดา คนเราก็ต้องมีผิดพลาดบ้าง แต่พี่ผิดบ่อยเกิน
มีแค่สองครั้ง
ครั้งไหนบ้าง
ครั้งแล้วครั้งเล่า
ยังไม่จำอีก
ว้า ผมเคยจำ
สุดๆก็ยังวะ
ชีวิตทางถ้ำลงไป ถ้ำตัวมันดีมันหมักเนาะเนี่ยมันหมัก
แต่เรื่องพวกนี้ก็ อยู่ที่คนนะครับไม่เกี่ยวกับผู้ชายทั้งหมดหรอก
ใช่ใช่ใช่แล้วแต่
อืม มันอยู่ที่คน
อ้าว
มาครับ อืม อร่อยจริง หมูเด้งมันให้ใหญ่มากครับเอ้ยที่เขาให้ใหญ่ มากนะครับหมูเด้ง มันหมูแดงเขาเป็นเจ้าของร้าน
ก็ยังด่ากันอยู่ฮะ
เออเพื่อนกัน
ตบหัวคุณยังเถียดหัวเศร้าอยู่เลยเนี่ย
รถมันเงินเนี่ยนะ
ออเดอร์ออเดอร์
แสดงว่าเป็นคนอีสานเนี่ย
ใช่
ไม่อยาก
ไอไอไออ่ะถ้าเกิดอเจ้าเนี่ย
คนเหนือ
คนเหนือ
อันนี้มันอ
อจัง
คนไทยอีกแล้ว
คนไทย
อร่อย
อืม
อร่อย
อืม
อร่อยโอ้บอกคุย
ขนาดไก่ยังสั่งมึงเว้ยหาวเว้ย
กูบ่เป็นไก่นะ
เออหมอเนี่ย
ถ้ากินสุภาพเขาบอกว่ากินแล้วห้ามพูดคุยครับ
ครับ
แต่ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นครับ
ใช่
เราเป็นคนสุอะไร
มึงเนี่ยเตี้ย
เขา
เนื้อเขาตาไปอยู่เนี่ย
ทรงบูเบิงวะ มาครับ ตีนกู
ตีนไก่
อ๋อ นี่ อืม ปาดแมงเอ้ยหิวแห้งปาดแห้งบ่
อืม
อืม ความสำคัญ การกินก๋วยจั๊บ
ครับ
คือ เราต้องจงไว้จงไข่ไว้
อืม
เหลือไว้ก่อน กินทุกอย่างหมดแล้วเอาไข่ไว้ที่หลัง ไม่รู้ใครพาแดก
เป็นก๋วยจั๊บไม่ว่าจะเป็นก๋วยจั๊บไม่ว่าจะเป็นเอ่อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็ส่วนมากก็จะเหลือลูกชิ้นไว้กินทีหลังนะ อันนี้ไข่ก็จะเหลือไว้กินข้างหลัง ช่วงนี้เป็นฮิตได้ระวังเลย
ที่สโตก
ฮิตซิเลีย
มากแห้งก็มึงนี่
เห็นบ่ได้ได้ผู้หญิงยางบานกูบ่ได้ได้
เดี๋ยวจังไหน
กูจับเลยได้กู
อ๋อจับมือ
เออจับมือเลย จะไปจับอย่างอื่นก็บ่ได้ จับจับเบิ่งบ่ได้เลยไปจับอย่างอื่นบ่ได้
กินร้านไหนถ้าเราไม่เหงื่อไม่เหงื่อตกคือว่า มาไม่สุดนะครับ
บ่เกี่ยวดอกมึงเลือกเวลามานั่น บ่ายโมงบ่ายสองแมงสี่สิบสององศาพากูมึงกินกูจับอ๋อ
มึงซื้อมาจากโม่งสัน
แต่เช้าแล้ว
จะเช้าจากโม่ง
ตีตีสาม
ฮะ ฟังปากผมนะครับ
ไปไงครับ
ที่พ่อคุณมา ไข่ครับ ไข่ สุดท้ายแล้วโอ้ถ้วยใหญ่มากเลยกินจนหมดเนี่ยอร่อยไม่อร่อยลองคิดดู อร่อยหรือกูหิววะ อืม บอกว่าแดกอย่างเดียวบอกอย่างเลย
พอเถอะ มาสุดท้าย
สุดท้ายหน่อย
ไงวะ ว้าว อืม
อร่อย
ไหม
เนาะ นี่ก็แตกลายเถอะเจ้า
จะมันเอาน้ำยังไม่ให้กินดอก
ผมก็จะ
กินไปน้ำวิ่งไปน้ำเลย
เยาวชนห้ามเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ เพราะว่า
ไม่ดีไม่ดี
ไม่อย่าเอาไอ้เหี้ยนี่เป็นเยี่ยงอย่างเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ดี ถ้าเกิดไม่แบ่งนะไม่ดี
โอเค
อย่าลืมนะครับอย่าลืม
อย่าลืมอะไร
กด subscribe ให้หน่อยแล้วกันนะครับ
กดติดตาม
กดไลค์ กดแชร์ที่ได้
เออกดแชร์
กดแชร์นะครับกับช่องซดลูกซดของเราด้วยครับ
อืม
พี่เจตเปิดกี่โมงครับ
พี่เจตเปิดกี่โมงครับผม แม่นี่เลยพี่
บอกวายคือใจใส่เสือขาวไม่คือดำด้วยเหรอวะ
ร้านเปิดเจ็ดโมงเช้าครับถึงบ่ายสามโมงเย็นครับ
ครับ โอ้ปิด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 ประมาณบ่ายสามใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วปิดถาวรครับ
ไอ้สัส
พี่ถามบอกก็น่าจะวันนี้แหละที่พวกมึงมาถ่ายกับกู
โอเคครับอย่าลืมแวะมาอุดหนุนพี่เจตได้ด้วยกันนะครับที่ซอยนาควาย
ควาย
นานาควายนาควายครับนาควายนะครับ
อ๋อ ควายควาย
ร้านเอ่ออะไรนะชายเจต
ชายเจ
โอเคครับอย่าลืมติดตามด้วยกันนะครับพวกเราซดลูกซดด้วยกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ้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 งด้วยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงช่อง
ติ้ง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 
บุคคลมุ่งอย่างเดียว โอเค
ฝากติดตามด้วยกันนะครับสวัสดีครับขอบคุณพี่เจด้วยครับ
เจอกันครับ กูว่าเขาไปรีวิวแนวนี้เขาสิบ่อยไปเด้
บ่ก็เฉพาะอาหารคนหูจักนี่แหละ
บ่ บ่นี่ละคนหูจักนี่สิบ่อยไป
ว่ากูบ่อยากรู้จักมึงเหรอ
พอใจมึงหรือบ่
ตัดจบเลยบ่
ตัดจบไปเลยกูเขากูผิดเองนี่แหละกูขอโทษได้อยู่บ่
เออเข้าใจ
แม่งเอ้ย เออ
ถ่ายอยู่
ยังอยู่ร้านเจียนยังบ่แล้ว ไทยไทยอยู่ไทยอยู่ยังบ่แล้ว
ผมเฮ็ดสองอหย่าง
สองเมก
สองคอร์ด
สองพอสองแมง
อย่าบอกกูแล้วส่องยังกะยาช่องยังเจ้า
มาสองคอร์ด
เจ้าขึ้นมาส่องอันนั้น
หมุ่ง
เอาหมุ่งที่ว่าเอามากันยุง
หมุ่งฟุ้งเนี่ย
โอ้สวยดีหรอกกล้วยเลย